ก็สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาขี้โม้นะครับ เรื่องต่างๆนะ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่านะครับ พี่ๆเคยชื่นชอบดาราหรือนักร้องนักแสดงคนไหนไหมครับ แบบว่าเราชื่นชอบเขามากๆ แบบชื่นชอบเขามากๆ แค่เขามองเราหรือว่าทักทายเราแบบเนี้ย เราก็จะรู้สึกดีใจ ตอนนั้นอ่ะผมก็นึก นึกนะครับว่า เออไอพวกเนี้ยมันมันคลั่งไคล้อะไรกันขนาดนั้นวะอะไรประมาณเนี้ย นักร้องเกาหลีมาอย่างเงี้ยตามขี่เครื่องบินไปดูเขาต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาคลั่งกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ นะครับ มันก็เป็นข้อสงสัยของผมเนาะ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็ได้เป็น เอฟ ซี พี่คนหนึ่งนะครับ ผมได้เป็น เอฟ ซี พี่คนหนึ่งนะ ผมชื่นชอบเขามากนะ แต่ผมไม่แต่ผมไม่รู้จักเขามาก่อนนะ ผมเพิ่งรู้จักเขาเมื่อตอน สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมเพิ่งหัดไลฟ์สดเล่นพระนะครับ ผมก็งงว่าพี่คนเนี้ย เขาเป็นใครวะ อยู่ๆก็มีชื่อเสียง อยู่ๆก็ดังขึ้นมา ทรงแกทรงเหมือนแบบขอโทษนะ ทรงแกเหมือนแบบทรงเออะนะครับ ทรงแกเหมือนทรงเอเลย นะครับ หน้าตาดีด้วย นะครับ แล้วเขาเล่นพระ อ่า เป็นไง ผมพูดเรื่องพระแล้วพอจะนึกออกไหมครับว่าเขาคนนั้นคือใครนะครับ พี่คนนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนนิสัยผมเลยนะ ผมเปลี่ยนนิสัยเป็นเพราะพี่เขาเลยนะครับ ก็คือพระเครื่องนะครับ ก็คือพระพรหม นี่พูดถึงพระพรหมรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใครนะครับ ผมอ่ะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับพระพรหมมาก่อนนะครับ ส่วนพระเครื่องทั่วไปเออผมก็ชื่นชอบตามที่ผมมีนะครับ แล้วผมอ่ะได้ไปดูคลิปพี่เขาเล่าประวัติแกนะครับ กว่าจะมาเป็นแกทุกวันนี้ได้ พี่เขาผ่านอะไรมาแล้วจุดพีคไอ้จุดจุดหลักๆนะครับ ที่เปลี่ยนความคิดผมก็คือแกบอกว่าแกได้ไปพนมมือ สาบานกับพระพรหมเออ แกไปพนมมือสาบานกับพระพรหมไว้ ขอให้ชีวิตแกดี ถ้าแกเลิกเล่นการพนันอะไรทุกอย่างเนี่ยแหละ ผมเลิกเล่นตลอดตลอดชีวิต ขอให้ชีวิตผมดีขึ้น อะไรประมาณนั้นนะ พี่ๆก็น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าว่าผมพูดถึงใครนะครับ นะ ผมก็เลยมันมีอยู่ประมาณช่วงหนึ่งประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยกำลังเงินผมไม่เยอะที่จะไปหาซื้อวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระพรหมได้ แบบพูดพูดง่ายๆว่าไม่ไม่มีตังค์ไปหาเช่าซื้อมาห้อยคอพูดง่ายๆนะครับ ผมก็เลยตามหาใน TikTok เลยใครไลฟ์สดขายพระพรหมนี่ผมตามหาหมดเลย แต่ขอราคาถูกๆนะ ราคาแบบหลักร้อย ห้ามห้ามเกินหนึ่งพันบาทอ่ะ <laughs> นะครับ พูดง่ายๆว่าผมไม่มีกำลังนะครับ ช่วงนั้น นะครับ ผมก็ตามหา แล้วพอดีพอดีไม่รู้เกิดอะไรขึ้น พ่อตาของผมนะเขาเอาพระมาให้ผมไลฟ์สดขายนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นมีพระพรหมหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์เล็กมานะครับ ผมงงเลยเฮ้ย นึกอยากได้พระพรหมผมก็ได้มาเฉยเลยแกจริงๆแกให้เอามาขายนะ <laughs> แต่ผมเอามาขึ้นห้อยคอแล้วทุกวันนี้นะครับเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ โอ้โหแบบโคตรดีใจเลย นะครับ แล้วผมก็ติดตามพี่เขานะใน TikTok ผมติดตามพี่เขาใน TikTok มาตลอดเลยนะครับผมผมชื่นชอบมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงชื่นชอบพี่เขาขนาดนี้นะ เวลาแกไลฟ์สดผมก็เข้าไปนั่งดูตีสี่ตีห้าผมก็นั่งดูแก แกคุยกับเอ่อพี่แพรรี่ไพวันใช่ไหมตอน วันไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเร็วๆนี้แหละนะครับผมตีสี่ตีห้าผมก็นั่งดูแก เออความรู้ทั้งนั้นเลยโคตรชื่นชอบเลยผมเป็นไรไม่รู้ผมชื่นชอบพี่เขามากนะ จริงๆผมกับเขาอายุ เกือบเท่ากันนะน่าจะห่างกันแค่ปีเดียวนะ แต่เขาก็เป็นพี่นั่นแหละนะครับ เออแล้วก็ จะโม้เรื่องอะไรว่าลืมแล้วเนี่ย แก พี่คนเนี้ยเขาเขาสาบานใช่ไหมเขาสาบานกับผมไว้ว่าเขาจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิตเชื่อไหมผมทำตามแก เนี่ยผมมีพระพรหมหลวงปู่ดู่วัดสแกใช่ไหม ผมพนมมือสาบานเลยว่า เออผม ชื่อนี้ชื่อนี้จะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นหวยจะเป็นแทงบอลจะเป็นบาคาร่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการพนันผมจะเลิกเล่นตลอดชีวิต ถ้าผมทำได้ผม เออถ้าผมทำได้ขอให้ชีวิตผมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พูดไปนึกอะไรออกก็พูดไปสาบานไว้ตรงนั้น ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมไม่เล่นการพนันเลยนะ ทั้งๆที่ผมอ่ะเป็นคนแทงบอลทุกวันตีสี่ตีห้าผมนั่งแทงบอลทุกวัน ได้บ้างเสียบ้างส่วนมากก็จะได้นะ นะครับ นั่นแหละ ผมก็ สาบานไว้เลย ผมสาบานกับพ่อผมไว้เลยว่าผมจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิต สาบานแบบเดียวกันกับไอดอลผมเลยคนเนี้ย นะครับ ที่ผมมาทำคลิปนี้นะ ผมดีใจ พี่มาดูนี่นะ เดี๋ยวอ๋ออ่ะพี่มาดูนี่นะ นี่ พี่เขามาติดตามผม เห็นไหมว่าเป็นใครพี่เขามาติดตามผม โคตรดีใจเลยเมื่อสี่สิบเอ็ดนาทีที่แล้วเองนะครับเนี่ย ผมก็เลยเข้าใจความรู้สึกแล้วว่าไอ้พวกคลั่งดาราไอ้พวกคลั่งแบบไอดอลของตัวเองอ่ะ มันรู้สึกยังไง นะครับตอนนี้ผมรู้สึกแบบนั้นแล้ว นะครับว่าดีใจมากๆแค่เขามาติดตามผมนะเออแค่นี้ผมโคตรดีใจเลยนะ ถ้าไม่เจอกับตัวถ้าเราไม่ไม่ชื่นชอบใครนะก็จะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้นะผมอาจจะบ้าๆบอๆเนี่ยนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับมันเป็นความดีใจของผมอะแบบว่า เออพี่รุ่นพี่ที่เราชอบเนี่ยเขาไอเขาเป็นไอดอลของเราเนี่ยเขามาติดตามเรากลับเออโคตรดีใจเลยจริงๆผมก็ติดตามพี่เขามานานแล้วนะ เออแบบ เข้าไปดูเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความชื่นชอบแบบอธิบายไม่ถูกนะเขาเป็นไอดอลของผมเลย อ่าตอนนี้พี่เขาไลฟ์สดอยู่นะเสียงอาจจะเข้า เข้าในคลิปผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นั่นแหละครับ นี่แหละครับคือเรื่องที่ผมจะมาโม้วันนี้นะผมแค่อยากจะบอกว่าผมดีใจนะครับที่ไอดอลของผมเขาได้ มาติดตามผมกลับนะครับ นะ ผมเข้าใจแล้วว่าไอคนที่ ที่ยังไงอะ ที่ชื่นชอบศิลปินต่างๆอะว่าเขามีความรู้สึกยังไงเวลาเขาเจอไอดอลของเขานะครับตอนนี้ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นแล้วนะ <laughs> แล้วผมแล้วผมไม่น่าไปดูถูกก็เลยไออะไรนะไอพวกติ่งเกาหลีอะไรเนี่ยมึงบ้าอะไรขนาดนั้นนะครับเออตอนนี้ผมเข้าใจแล้วเออ <laughs> ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วขอโทษขอโทษนะครับ นะครับ เฮ้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะโม้แล้วครับก็มาบอกความดีใจให้ฟังเฉยๆนะก็อย่าอย่าว่าอย่าด่าผมเด้อนะครับ มันเป็นความชื่นชอบส่วนตัวผมนะครับทุกวันนี้ผมก็ชื่นชอบพระพรหมก็เป็นเพราะแกนี่แหละผมมาเก็บตังค์ เออมันมีอยู่ประมาณอาทิตย์สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่เขาเปิดจองพระพรหมเขาจะสร้างพระพรหมรุ่นใหม่ใช่ไหมเขาเปิดจองพระพรหม ใส่รหัสอะไรไม่รู้ใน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 บ้านฟ้านะครับ ผมอะตอนนั้นอะตังผมไม่ถึงผมอยากได้มากจองพระพรหมองค์นั้นอะมันจะประมาณราคาจะอยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถือว่าถูกนะ เหรียญนึงนะครับ ถือว่าถูกนะเพราะว่าถ้าเทียบกับมวลสารที่พี่คนเนี้ยพี่อั๋นเนี่ยอ่ะพูดชื่อเลยนะ มวลสารที่พี่อั๋นเขาจัดสร้างนะครับมันเป็นมวลสารที่แบบหลายล้านอ่ะเออผมจองเก้าสิบเก้าเอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยก็ถือว่าถูกแล้วนะแล้วอนาคตอ่ะ มันจะมีมูลค่ามากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตามตามสถิตินะอ่ะสถิติไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็พูดขึ้นมานะครับ แล้วผมว่าอยากจองเพราะผมทุกวันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้จองนะเพราะว่าตอนตอนที่พี่เขาเปิดจองผมไม่มีเงินเงินผมไม่พอผมมีอยู่ประมาณสองสามร้อยเองแต่ว่ามันก็จะมีหลายรุ่นนะครับก็จะมีห้าเก้าเก้ามีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วตอนนี้ผมเก็บเงินครบแล้วนะครับเพราะว่าผมมีใช้จ่ายหลายอย่างเนาะมันพักก็อยากได้แต่ชีวิตประจำวันมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับผมก็เลยต้องแบบเก็บ เก็บตังค์เอาเองนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ได้แล้ว ผมก็ยังไม่ได้จอง <laughs> ผมก็รอพี่เขา เปิดจองอีกรอบนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าว่าวันไหนนะก็หวังว่าพี่เขาจะเปิดจองภายในเร็วๆนี้นะครับผมอยากได้จริงๆโดยเฉพาะพระจากพี่อั๋นโอกินะผมโคตรอยากได้เลย จะเป็นรุ่นไหนก็ได้รุ่นไม่ต้องดังก็ได้แต่ขอให้เป็นของพี่อั๋นโอกิผมเอาหมด แต่ราคาก็ขอประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ <laughs> ถ้าแพงกว่านี้ผมผมผมสู้ไม่ไหวนะเพราะกำลังผมมีน้อยนะครับ นะ อ่ะวันนี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับมาบอกความรู้สึกความดีใจเฉยๆครับเดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์สดครั้งต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปนะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับ